สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนพฤษภาคม 2568 กันนะคะคลิปนี้จะเป็นคลิปของคนลัคนาราศีธนู ในเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญมากนะคะเพราะว่ามีดาวที่สำคัญย้ายถึง3ดวงแล้วก็เป็นดาวใหญ่ดาวตรีเทพเนี่ยนะคะเราก็มาเริ่มต้นเลยตั้งแต่วันที่1เนี่ยดาวพุธย้ายก่อนนะคะดาวพุธย้ายวันที่1พฤษภาคม 16:21 น.เข้าสู่ราศีเมษซึ่งดาวพุธเนี่ยนะคะเขาโคจรแบบเสิร์ชเนี่ยนะคะแบบรวดเร็วเนี่ยตั้งแต่วันที่30เมษายนจนถึงวันที่5มิถุนายนนะคะ ก็เป็นเวลาถึง36วัน การเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวของดวงดาวเนี่ยนะคะที่ค่อนข้างเร็วเนี่ยก็ส่งผลให้เจ้าชะตาแตกต่างกันไปสำหรับคนลัคนาราศีธนูเนี่ยดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วยนะคะก็ส่งผลให้เจ้าชะตามีอะไรหลากหลายที่จะต้องทำเยอะแยะมากมาย งานค่อนข้างเยอะ นะคะแล้วก็งานมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ด้วยนะคะสำหรับ คนลัคนาราศีธนู ทีนี้พอวันที่1ผ่านไปวันที่5พฤษภาคมดาวราหูค่ะดาวราหูเนี่ยเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงเลยเนี่ยค่ะก็มีการย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่5พฤษภาคมเวลา 9:44 น.ดาวราหูเข้าไปอยู่ในเรือนสหัชชะ เป็นเรือนเพื่อนฝูง นะคะเป็นเรือนเพื่อนฝูงเป็นเรือนพี่น้อง ราหูก็เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะด้วยเป็นเกษตร คุณ เด่นนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางเด่นเกี่ยวกับเรื่องการประสานงานหรือเจอเพื่อนใหม่ เจอมิตร ที่อาจจะเป็นมิตรที่ support คุณในหลายๆเรื่องนะคะแล้วก็ส่งผลให้ชีวิตของคุณมีการขับเคลื่อนไปในทิศทางใหม่ๆทิศทางที่ดีอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็ มันจะบ่งบอกอีกว่าการเงินของคุณเนี่ยนะคะก็จะใช้จ่ายเงินเกี่ยวพันกับการเดินทางหรือเกี่ยวพันกับการออกสังคม แต่ก็จะ เป็นผลดีนะคะเป็นผลดีส่งผลให้คุณมีความ กว้างขวางมีชื่อเสียงมีความเขาเรียกว่ามีความเจริญเติบโต ในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ มีสภาพแวดล้อมที่ กว้างมากขึ้น แล้วก็จะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยใช้ชีวิต ได้มีคุณภาพได้มีประสิทธิภาพได้ทำให้ชีวิตเรามีการเจริญเติบโต มีความก้าวหน้ามีการพัฒนา ไปในทิศทางที่แปลกใหม่มากขึ้นนะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนู แล้วพอวันที่13ค่ะดาวพฤหัสย้ายเห็นไหมคะดาวสำคัญอีกดวงหนึ่งย้ายเข้ามาเล็งลักเลยเห็นไหมคะคุณเนี่ย ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยมีโอกาสได้พบมิตรที่เกื้อหนุนคุณนะคะเพราะว่าอยู่ในเรือนปัตตานีก็คอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้ดีด้วยนะคะแล้วก็ ในเรือนสหัชชะก็มีดาวคู่มิตรใหญ่เนี่ย เจ้าชะตาแน่นอนเนี่ยจะเป็นคนที่กว้างขวางมากขึ้น ทำอะไรมีคนช่วยเหลือมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะสำเร็จ ในเรื่องหน้าที่การงานได้ด้วย หรือจะมีช่องทางการหารายได้ใหม่ๆมากขึ้นด้วยนั่นเองนะคะดาวพฤหัสย้ายในวันที่ 13 เวลา 22:50 น.ทีนี้วันที่ 15 ค่ะ วันที่ 15 นี้ดาวอาทิตย์เขาย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนศุภะ เข้าสู่เรือนอาริ ช่วงนี้นะคะช่วงนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็อาจจะมีปัญหานะคะ หรือว่าเราทำอะไรแล้วมันอาจจะมีความสะดุดบ้าง มีความไม่ราบรื่นอะไรบางอย่างบ้างนะคะ เกี่ยวกับ พ่อแม่เราก็ได้นะคะ หรือเกี่ยวกับผู้ใหญ่ในสายงานเราก็ได้นะคะก็ต้องระมัดระวังทำอะไรก็ให้รอบคอบอย่าให้เขาได้ติเตียนนะคะ เดี๋ยวมันจะ เกิดปัญหาเกิดความสะดุดเกี่ยวกับเรื่องการงานของเรานั่นเอง ทีนี้พอหลังวันที่ 15 ไปวันที่ 17 พฤษภาดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพฤษนะคะดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพฤษหรือว่าราศีพฤษภเนี่ย ดาวพุธเนี่ยก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและเป็นดาว เจ้าเรือนกัมมะเพราะฉะนั้นการงานก็จะเริ่มมีความติดขัด มีความสะดุดคุณต้องระวังเรื่องการทำเอกสารสัญญานะคะ ทำธุรกรรมอะไรที่เกี่ยวพันกับสัญญา หรือว่าการติดต่อการสัมพันธ์กับผู้คนในการสื่อสารอะไรที่สำคัญเนี่ยคุณต้องมีความละเอียดรอบคอบนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่ละเอียดคุณอาจจะเกิดความผิดพลาดนะคะส่งผลต่อผลประโยชน์ของคุณได้อันนี้ต้องระวังหลังวันที่ 15 ไปให้ระวังเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาการทำธุรกรรมการติดต่อการ สื่อสารสิ่งที่สำคัญสำคัญต้องระวัง นะคะแล้วก็ปัญหาอะไรมันก็อาจจะมีมาได้จุกจิกจุกจิกเกี่ยวกับผู้คนที่เราทำงานร่วมด้วยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังปัญหาเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะทีนี้พอวันที่ 17 ผ่านไปวันที่ 19 นะคะ 19 พฤษภา ดาวเสาร์โคจรเข้าสู่ราศีมีนเห็นไหมคะดาวเสาร์ปีกตัวแล้วปีกตัว ไปเข้าสู่ในเรือน พันธุ แล้วเจอดาวศุกร์ เป็นดาวคู่ศัตรู ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นไปในลักษณะที่ว่าเกิดปัญหาอะไรบางอย่างนะคะในครอบครัว รถรายานพาหนะหรือบ้านนะคะอาจจะต้องได้ซ่อมแซม หรือมีปัญหาภายในครอบครัว ก็ระวังเรื่องความสัมพันธ์ด้วยก็ดีนะคะ เกี่ยวกับครอบครัวเราพ่อแม่เราอย่างเงี้ย คนรักเราอย่างเงี้ยก็ต้องดูแลเอาใจใส่อย่าละเลย แล้วก็เวลาเราทำอะไรเนี่ยนะคะก็ ให้คิดถึงใจเขาใจเรานะคะแล้วก็การพูดการจาเราก็เสียด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องคำพูดบางทีก็อาจจะไปพูดประชดเขาไปพูด อะไรโดยที่ไม่คิดก็ส่งผลให้เขารู้สึกน้อยรู้สึก ไม่พอใจอย่างเงี้ยหงุดหงิดได้เพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีธนู แล้วพอผ่านไปวันที่19วันที่23ค่ะดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ดาวเกตเนี่ยนะคะเขาจะโคจร เหมือนกับดาวราหูนะคะเขาก็จะสวนทางกับดาวอื่น เพราะฉะนั้น พอดาวเกตย้ายเข้าสู่ เรือนที่8นะคะเป็นเรือนมรณะของเจ้าชะตา แล้วก็อยู่คู่กับดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรที่เกี่ยวพันกับการงานเนี่ยนะคะก็ต้องรอบคอบก็เหมือนที่กล่าวมานั่นแหละนะคะ บางทีมันก็อาจจะเกิดความสะดุดเกิดความไม่ราบรื่นอะไรบางอย่างได้เลย และอีกทั้งบุตรบริวารลูกน้องเรา ก็อาจจะสร้างปัญหาให้เราได้ด้วยเช่นกัน เพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องระวังอันนี้เป็นจุดสำคัญของคนลัคนาราศีธนู ส่วนเรื่องการเงินการทองเนี่ยมันก็จะมีโอกาสใช้จ่ายเงินเยอะ มีโอกาสที่จะได้ มาเนี่ยมันก็มีโอกาสได้อยู่ แต่ว่ามันก็จะมีรายจ่ายมาทีหลังนะคะหลังๆในช่วงหลังวันที่19ไปรายจ่ายก็อาจจะเยอะมากขึ้น เกี่ยวพันกับคนในครอบครัวเกี่ยวพันกับงานอย่างเงี้ยนะคะส่วนคนที่ มีการบริหารจัดการเรื่องการเงินการงานดีแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องปัญหาเรื่องการงานเนี่ยคุณก็จะมีการแก้ไขนะคะคุณก็จะมองเห็นปัญหาอยู่ แล้วก็ค่อยๆแก้ไปนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยมองดูแล้วคุณมีผู้ช่วยนะคะมีผู้ช่วย คุณก็จะสามารถร้องขอความช่วยเหลือขอคำปรึกษานะคะ จากผู้คนได้นะคะแล้วคุณก็จะสามารถแก้ไขแก้ปัญหาได้ถือว่ามีโชคนะคะ คนลัคนาราศีธนูเนี่ยมีโอกาสพบรักในปีนี้เลยนะคะคนที่โสดคนที่รอคอยใครเนี่ยมีโอกาสพบรัก ดาวพฤหัสดาวตัวตนของเราอยู่ในเรือนปัตตนิเล็งลัคนาด้วยนะคะ ก็เราก็ต้อง เขาเรียกว่า จัดหรือว่าปรับสมดุลเรื่องจิตใจเราดีๆนะคะเวลาเราเจอใครเจอคนที่เราถูกใจ เราก็อย่าเพิ่งทุ่มเทใจแบบ 100% นะคะ บางคนเนี่ย พอเจอความรักแล้วก็ มีความสุข แล้วก็เอาใจเขาหมดทุกอย่างอย่างนี้ไม่ได้คุณต้องปรับสมดุลในชีวิตนะคะเพราะว่าการคบกันการมีคนรักเนี่ยเป็นระยะยาวนะคะ เวลาเราคบใครสักคนหรือเรามีคู่เนี่ยเราก็ต้องดูแลเขาระยะยาวถ้าคุณแบบสปอยเขาอะหรือว่าให้ความสนใจเอาใจใส่เขาแบบเต็มที่ 100% พอเราอยู่กันนานๆเนี่ยคุณก็ต้องทำแบบนั้น ถ้าคุณไม่ทำแบบนั้นก็จะเกิดปัญหาเพราะฉะนั้นปรับสมดุลให้พอเหมาะพอควรที่พอที่เราจะใช้ชีวิตได้ไประยะยาวนะคะแล้วก็จะได้ไม่กดดัน เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ได้ในอนาคต ก็มีโอกาสเจอคู่ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ปัญหามีความไม่เข้าใจพูดไม่ลงรอยกันเนี่ยยังพอมีบ้างแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย ก็ถือว่าความรักก็ยังสามารถขับเคลื่อนไปได้ดีอยู่นะคะแล้วก็ควรจะดูแลเอาใจใส่แฟนเราคู่ครองเราให้ดีๆด้วยนะคะ หรือว่าใครเข้ามาอะไรเนี่ยนะคะเราก็จะต้องเป็นคนที่หนักแน่นมีศีลธรรม นะคะให้ดีๆอันนี้เป็นจุดสำคัญจะได้ไม่เกิดปัญหาได้นะคะนี่คือคนลัคนาราศีธนูก็จะเป็นรูปแบบนี้ โดยเฉพาะเด่นในเรื่องความรักเลยนะคะถึงแม้จะมีความติดขัดมีปัญหาอะไรบ้างแต่ความรักเด่น การเงินการทองก็เหมือนที่กล่าว บริหารจัดการดีๆเรียงลำดับ แต่การเงินไม่ได้ขาดค่ะเงินก็เข้ามาได้อย่างเรื่อยๆเลย แต่การงานเนี่ยต้องแก้ไข แล้วก็ดูเพื่อนร่วมงานดีๆอาจจะสร้างปัญหาให้เราได้หรือลูกน้องเราอย่างเงี้ยนะคะเป็นต้น สำหรับคนที่มีลูกมีบุตรก็ต้องดูแลเขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง เราก็ช่วยกันแก้ไขปัญหา สำคัญก็คือเรื่องความขยันหมั่นเพียรความขี้เกียจเนี่ยนะคะก็ต้องกระตุ้น ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องเราหรือว่าบุตรเราลูกเรา พอมัน ขี้เกียจขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้งานไม่เดินนะคะ หรือว่าก็สร้างปัญหาอะไรต่างๆได้นะคะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งสำหรับคนลัคนาราศีธนูก็ฝากไว้เป็นแนวทาง เตือนสติก็หวังว่าทุกท่าน ก็ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วสวัสดีค่ะ